Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ Car Center นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถเก๋ง สี่ ประตูคุณลูกค้าที่มาจากยุโรป import จากยุโรปเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าสวยงามนะคะ ราคาถูกด้วยราคาไม่ถึง สี่แสน บาทเลยลูกค้า ต้องเป็นคันนี้เลยทะเดน BMW ห้าสองห้า ไอ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คุณลูกค้า ย้ำกันอีกทีว่าว่ารถราคาไม่ถึง สี่แสน นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ได้เป็น BMW แบบนี้ไปเลยนะคะ ในส่วนของสีตัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นสีเงินดูผู้ดีดูหรูหราแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของสีนะคะ อาจจะมีเศษหินกระเทาะไปบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะ คุณลูกค้าเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบบไฟเป็น แอล อี ดี Projector ด้วยนะคะ แล้วก็โคมไฟนะคะ คุณลูกค้าอาจจะสีเหลืองไปนิดนึงนะคะ แต่ก็คือไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ คุณลูกค้ามีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปตามเพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยมีตาสัญลักษณ์ BMW ที่สมบูรณ์แบบนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยด้านหน้านะคะ คุณลูกค้ามีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง สี่ จุดเลยนะคะ บอกเลยว่าความปลอดภัยคือมายืนหนึ่งรถราคาไม่ถึง สี่แสน คุณลูกค้า แต่ได้ บี เอ็ม แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะล้อก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก BMW เลยนะคะแม็กนะคะคุณลูกค้าสภาพก็คืออาจจะมีแค่รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีรอยขูดใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขอบยางนะคะ ขอบยางคันนี้จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ปียางคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ดอกยางของเขายังใช้ได้อีกปีหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงซุ้มล้อแบบนี้นะคะ ระบบไฟยังติดอยู่ทุกดวงแน่นอน โอเค มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ขอบโครเมียมก็คือ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลย ด้านข้างก็คือสวยงามมากนะคะ ด้านข้างสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเม็ดอาร์คดูกันเลยนะคะ คุณลูกค้าดูเม็ดอาร์คก็คือยังเรียงตัวกันสวยเลยนะคะ แล้วก็ตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเลยลูกค้าไม่มีรอยตัดต่อตัวถังนะคะ แล้วก็ไม่มีเคาะไม่มีพ่นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ โอเค มาในส่วนของด้านนี้นะคะ แผงข้างด้านนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลลายออกไม้ๆหน่อยนะคะ คุณลูกค้า สภาพสวยงามนะคะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แต่จะมีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆคุณลูกค้าลดราคาไม่ถึง สี่แสนเลยนะคะ นี่โอเคมาดูด้านทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้นะคะก็สวยงามคุณลูกค้าเม็ดอาร์คกลมนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยนี่สวยงามนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คันนี้ยังเป็นรถบ้านด้วยนะคะ โอเค มาดูรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขัดมาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ สีเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพสวยงามมาก ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แต่จะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ยังมีเป็นม่านบังแดดแบบนี้ให้ด้วยนี่เต็มหมดเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวร้อนเลยลูกค้า แล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ โอเค มาดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังก็คือสวยงามเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าดูผู้ดีดูหรูหรานะคะ แล้วก็เสารับสัญญาณนะคะ มาเป็นครีบฉลามแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้ระบบไฟก็ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง สี่ จุดอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ตกแต่งด้วยท่อคู่แบบนี้เลยเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท้ายกันดีกว่านะคะ ว่าจะเก็บของได้เยอะขนาดไหนโอเค เปิดฝาท้ายเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้า ด้านหลังเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นเลยคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างอะไรต่างๆ หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนคุณลูกค้า เม็ดอาร์คอะไรยังสวยนะคะ ด้านหลังสมบูรณ์แบบมากคุณลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ จะมีอะไรให้บ้างนะคะ นี่เปิดออกมานะคะคุณลูกค้าก็คือจะมีแม่แรงให้แล้วก็ยางอะไหล่ให้เลยหนึ่งอันนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินครบถ้วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางประตูด้านนู้นกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็คือเปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบนี้เลยลูกค้า นี่มาเปิดดูกันเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คก็คือเรียงตัวกันสวยแบบนี้เลยตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าเขาเป็นรถบ้านนะคะ คุณลูกค้า โอเค แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้สีเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ม่านอันนี้ก็คือยังเปิดปิดได้เป็นปกตินะคะ โอเค ไปดูทางด้านนู้นกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ราคาคือถูกมากคุณลูกค้าย้ำกันอีกทีเลยว่าไม่ถึง สี่แสนนะคะ สวยแล้วก็ได้รถแบบว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยงามแบบนี้ไปเลยดูตะเข็บ ก็คือไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีรอยเคาะ ไม่มีรอยพ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยตัดต่อตัวถังด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็ไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน แต่อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าเป็นตามการใช้งานนะคะ เนี่ยเป็นเปื้อน แต่ตรงปุ่มตรงนี้ก็คือกดได้ทุกปุ่มระบบไม่มีปัญหานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ
โอค่ะ
เข้ามาด้านในแล้วนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อย คันนี้ก็จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของสีภายในก็จะเป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ซึ่งดูดีมากคุณลูกค้าดูแบบ ดูไฮโซนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ฝั่งขวามือเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรได้ แล้วก็ สภาพของเขานะคะ คุณลูกค้าก็คือไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แล้วก็การหมุนพวงมาลัยนะคะ ก็คือยังเป็นปกติดีไม่มีติดขัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าเรือนไมล์คันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ปรับไฟหน้าอะไรตรงนี้ก็คือปรับ หมุนได้หมดทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าไม่มีปุ่มไหนที่พัง แล้วก็ในส่วนของระบบของเขาที่เป็นออโต้นะคะ คุณลูกค้านี่ระบบก็คือยังไม่พังอีกเช่นเดียวกัน สวยงามมากคุณลูกค้า แล้วก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลนะคะ คุณลูกค้ามาเป็นสะอาดสะอาดสีดำแบบนี้นะคะ สวยงามไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เลื่อนลงมาเล็กน้อยนะคะ ก็จะเจอกับจอมีเดียของเขานะคะ มีเดียคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้าเสียบแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ แล้วก็ระบบยังไม่มีรวนเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราลองมา test เสียงของเขากันนะคะ เพิ่มเสียงกันเลย นี่ คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของที่เป็นลายไม้ก็จะมาเจอกับแอร์สองตอนแบบนี้ แล้วก็แอร์ก็คือยังเย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเลยคุณลูกค้า แล้วก็ระบบแอร์ของเขาเป็นระบบ dual ด้วย แยกอุณหภูมินะคะ คุณลูกค้านี่ก็คือหมุนแบบตามอันนี้ได้เลย คือหมุนยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้านี่ไม่มีปุ่มไหนที่พังนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นที่เสียบแผ่นซีดีอะไรต่างๆนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็จะสามารถวางของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดออกมาได้ นี่ก็จะเจอกับที่เขี่ยบุหรี่นะคะ นี่เปิดปิดได้เป็นปกติเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าเกียร์ไม่มีปัญหา แต่สภาพของเขานะคะ อาจจะมีแบบสีลอกไปบ้างนะคะ แต่คือเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าก็จะเจอที่ปรับมีเดียนี่ก็คือสามารถปรับได้เลย แล้วก็ระบบยังไม่รวนเลยลูกค้าดูเลย หมุนปุ๊บก็คือเขาก็คือไปปั๊บเลยนะคะ โอเค คุณลูกค้าแล้วก็ที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้แบบเปิดออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถวางของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ก็คือปิดเปิดอะไรอย่างนี้ได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็เบรกมือก็คือเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคุณลูกค้าเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะคุณลูกค้าสภาพก็คือไม่มีรอยขาดนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สวยงามฟองน้ำยังไม่มียุบตัวนะคะ ยังนั่งสบายๆได้อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของการปรับเบาะคันนี้ก็คือเป็นปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วลูกค้าก็คือออปชันก็คือไม่ได้แบบว่าไก่กาเลยลูกค้าลดราคาไม่ถึง สี่แสน ยังมีออปชันให้เล่นอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test ระบบของเขากันเลยดีกว่าค่ะ นี่คุณลูกค้า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เป็นปกติเลยนะคะ นี่ระบบทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ คุณลูกค้าด้านบนอันนี้มีที่บังแดดนะคะ เปิดออกมาก็จะมีไฟให้ ไฟก็คือยังติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของด้านบนก็คือนี่ไฟก็คือติดทุกดวงจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังแล้วคุณลูกค้าด้านหลังกว้างขวางนะคะ นั่งได้สามคนไม่มีเบียดเลย แล้วก็เบาะด้านหลังก็คือ เป็นเบาะหนังสีเทาเช่นเดียวกับด้านหน้าไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนด้วย ฟองน้ำยังไม่มียุบตัวคุณลูกค้าสวยงามมาก แล้วก็ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย เพราะว่ามีแอร์ให้สองตอนแบบเย็นฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ตรงกลางสามารถดึงออกมาได้ด้วยคุณลูกค้า เป็นที่พักแขนนี่แบบนี้เลยยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยนะคะ แล้วก็ยังเปิดตรงนี้มาได้อีกนะคะ เป็นที่เก็บของเก็บโทรศัพท์เล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้า สภาพตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนแล้วก็รอยลอกไปบ้างนะคะ คุณลูกค้าแต่สภาพยังถือว่าโอเคอยู่เลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าเสียหายอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็ยังมีม่านแบบม่านบังแดดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือครบจบในคันเดียวคุณลูกค้า แล้วก็ราคาถูกด้วย แล้วก็คันนี้แอร์แบ็กรอบคันเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะโอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก BMW เลยนะคะคุณลูกค้ากรอบเครื่องสวยงามเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนสติกเกอร์เม็ดอาร์คอะไรยังสมบูรณ์แบบนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็คันนี้เป็นค้ำโช้คแบบนี้แล้วคุณลูกค้าเปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆ อาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ คุณลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะคะนี่สวยงามเลยลูกค้าเครื่องแห้งๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะอยู่ที่ หก สูบนะคะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถเก๋ง สี่ ประตูหรูหราแต่ราคาถูกแบบนี้นะคะ นั่นก็คือ BMW ห้าสองห้า ไอ นะคะ สองจุดสี่ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสี่ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สองแสน กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะ จะอยู่ที่ สามแส นสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ลูกค้าจะได้รถยุโรปที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องแรงใช้ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังเป็นรถบ้านอีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าหรือว่ามาทดลองขับนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
Premium Beat dot com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure